ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันอังคาร ที่ 23 มกราคม 66 นะครับเนาะ ครับ พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนา กับเซียนคนริมทางเนาะครับ FC เนาะ ครับงวดวัน พุธที่ 25 ครับ วันพุธ ที่ 25 มกราคม 66 ลาวพัฒนา ชัดเจนนะครับ FC เซียนคนริมทาง บน บนวิ่งลูด บนวิ่งลูด 1กับ 2 จับคู่ 13 14 15 23 24 25 33 34 5ครับ ส่วนตัวเน้นเนาะครับเนาะเพิ่นเน้นให้ที่ 14 15 24 25เพิ่นเน้นให้4หางนี้เนาะครับ FC เนาะ ครับชัดเจนเนาะครับส่วนตัวบ่เน้นนะครับ FC ส่วนตัวบ่เน้นเฮามักเฮาก็เอาเด้อครับเด้อ FC แต่ที่สำคัญเนาะครับเนาะเฮาก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำ นะครับ กลับตัวด้วยเนาะครับเนาะ มานี่ล่าง ล่างวิ่งลูด ล่างวิ่งลูด 3กับ4 ครับ จับคู่เนาะครับเนาะ จับคู่ล่าง 36 37 38 46 47 48 56 57 58ครับส่วนตัวเน้นที่ 36 37 46 47คือตัวเน้นเพิ่นเนาะครับ FC เนาะแต่ว่าส่วนตัวบ่เน้นนะครับ เอามาเข้ากับเอา นะครับอย่าลืมกลับตัวนำครับ FC ครับสำหรับ เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับ FC ครับลาวพัฒนาวันที่25นี่นะครับเนาะเดือน1 66บนวิ่งลูด1กับ2ครับจับคู่13 14 15 23 24 25 33 34 35เน้นที่14 15 24 25ครับคือบนนะครับเนาะ ครับส่วนล่างวิ่งลูด3กับ4 36 37 38 46 47 48 56 57 58 เน้นที่ 36 37 46 47 นี่ครับ FC เซียนคนริมทางนะครับเนาะ ครับเอาพ่อแต้มก็ขอกราบขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ เซียนคนริมทางนะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งมาเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ FC ครับผม เอาแคปหน้าจอครับผม ขอให้สุกๆมันๆ นะครับเนาะงวดวันที่ 25 ก็คือมื้ออื่นนี่เนาะครับเนาะ ครับกับลาวพัฒนาเซียนคนริมทางนะครับ ครับพ่อแต้มกสิบ่ย้ำอยู่เนาะครับเนาะมักตัวใดเฮาก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำพ่อแต้มเน้นย้ำมาตลอดเนาะครับเนาะบางที่ก็เข้าตกกลับก็มี ครับเอาสุดท้ายสายสุดพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม แต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเนาะมีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกัน โดยเฉพาะลาวพัฒนานี่เนาะครับเนาะ ครับเอาขันมักขันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำนี้นะครับเด้อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม